เข้าฮ่มๆ ลูก เจ้า นะ โอ้ย เหงื่อแตกเหงื่อแตน อ่ะ ต้นกล้วย ต้นกล้วย มองเลยคะ ใบกล้วยลูก ใบกล้วยค่ะ มองตรงลูก หนูอย่าเดินก้มหน้าลูก เดินก้มหน้าบ่เห็นข้างหน้านะ มองตรงน้ำหอม เดินหน้าตรงลูก อย่าเดินก้มหน้า บ้านเขา ไป ต๊ะเอ๋ น้ำหอมคะ ไอ้ ยิ้มหน่อยสิคะ นั่ง เออ เหนื่อย เปิ้นเหนื่อย เออ เหนื่อย ลุกค่ะ ลุกค่ะ มาฮ่มๆ ดีกว่าปะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ฮะ โอ้ย เสียงหยังนะ ฮะ เสียงอะไรคะ ฮะ โอ้